สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel เห็นภาพแล้วก็รู้สึกยังไงครับท่านผู้ชม รู้สึกเหมือนแอดดิวไหมฮะ ฮิลใจนะครับ ฮิลใจเลยนะฮะ ฮิลใจฮิลใจนะครับ ฮิลใจ เออ ขอบคุณพ่อนายห้าง ขอบคุณคณะกรรมการวัดอินทรวิหาร ขอบคุณแฟนคลับที่รักทุกๆท่านกำลังใจหน้าเวทีหน้าจอทุกๆท่านนะคะ อบอุ่นมากๆค่ะ ปกติแล้วศิลปินเวลา มอบความสุขให้แฟนเพลงนะครับ เขาก็จะขอบคุณกล่าวความในใจถึงพี่น้องแฟนเพลง แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับ นะครับ ขอบคุณคณะกรรมการ นะ และที่ลงรูปให้ดูนั่นก็คือนายห้าง คือคุณพ่อนะฮะ คุณพ่อนายห้างนะครับ คือคุณทวีชัยนะฮะ คุณทวีชัยเนี่ย แกก็ เป็นนายห้างที่ เก่งนะครับ แล้วก็ชอบ support ศิลปินด้วยนะฮะ ดีมากๆเลยนะครับ ทุกคนเนี่ยเข้ามาให้กำลังใจมากๆ เข้ามาให้กำลังใจแสงทอง ดูจากรูปภาพที่แอดดิวลงให้ดูเนาะ คนเยอะมากๆเลยนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยนะ ในห้างเขาก็ เชิญชวนเที่ยวงานประจำปี ปิดทองหลวงพ่อมงคลนพคุณนะครับ หลวงปู่นามรู้จักไหมสมเด็จโตถวายสังฆทานทอดพระป่าสามัคคีด้วย สมทบทุนบูรณะ เสนาสนะภายในวัดนะครับ แกเป็นคนใจบุญนะในห้างทวีชัยเนี่ย แล้วก็ได้ support แพรวๆกับซันนะครับ เนี่ยถ่ายรูปคู่กันน่ารักมากๆเลยนะครับ เออที่ผ่านมาก็มีอะไรอะ งานต่างๆที่เข้ามาแล้วก็อัปเดตงานด้วย เดี๋ยวขออัปเดตงานก่อนเข้าเรื่องแพรวพราวซัน อัปเดตงานของคุณทวีชัยนะครับในห้างของเรานะ สิบสี่ถึงสิบหก เชิญชวนเที่ยวงานปิดทองไหว้พระประจำปี สองห้าหกแปด นะครับ วัดใหม่ บางปรากฏอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการ สิบสี่ ชมลิเก คณะสอนรามน้ำเพชร อ่า สิบห้า ชมลิเกคณะเบิร์ธเดย์สอนทอง สิบหก ชมลำไยไหทองคำและโบเจนนุ่นซุปเปอร์วันวาเลนไทน์อ่าประทานโทษครับซุปเปอร์วาเลนไทน์ นะในห้างท่านนี้ชอบลิเกครับ <laughs> ถึงจ้างน้องสันมา น้องซันเนี่ยนะเขาก็เป็นลิเกอีกคณะหนึ่งที่ เรียกได้ว่าเป็นลิเกซูเปอร์สตาร์ตอนนี้นะ ก็ถือว่าเป็นลิเกที่ผ่านงานละครผ่านจอแก้วมา แล้วก็ มีฝีไม้ลายมือในการกำกับการแสดงด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องรอกันกันต่อไปว่าผลงานออกมาจะเป็นอย่างไรเนาะสำหรับวันนี้เนี่ยนะครับก็รู้สึกดีใจมากๆนะครับทางแพรวพราวกับซันเนาะที่ได้มาร่วมงานแล้วก็ขอบคุณคณะกรรมการวัดอินทรวิหารขอบคุณแฟนคลับที่รักทุกๆท่านกำลังใจหน้าเวทีอบอุ่นมากๆนะอบอุ่นสิครับไปอบได้ไงอะเต็มหมดเลยคนเข้ามาให้กำลังใจเยอะมากๆนะครับอบอุ่นมากๆดีมากๆฮิวใจมากๆขอบคุณนายห้างน่ารักมีเมตตากับทีมงานแสงทองมากๆเอาจริงๆอันนี้คือทางด้านแฟนคลับเขากล่าวมาเนาะเอาจริงๆห้ามความคิดใครยากที่ดูน้องๆทั้งสองคนมีบุญเยอะอยู่นะศีลเสมอกันถึงได้เจอกันได้มาทำงานร่วมกันเขากำหนดมาแล้วที่ดูๆคือหลายหลายที่น้องไปได้ทำการแสดงในวัดในวาเนี่ยถือว่าไม่ธรรมดาและที่วัดก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกคนเคารพกราบไหว้ได้ไปทำบุญทำทานกันไม่มีอะไรแค่คิดในใจเฉยๆก็คืออยากให้กำลังใจทั้งสองคนทั้งแพรวพราวด้วยแล้วก็ทั้งซันด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวต่อมาเรื่อยๆนะ นายห้างน่ารักมากๆค่ะมีเมตตากับบอสแพรวพราวกับน้องซันทีมงานทุกๆคนคนที่ไม่ลืมพระคุณมีแต่เจริญเจริญอ่านายห้างท่านอบอุ่นมากๆขอบคุณนะท่านที่เมตตาต่อแพรวซันทีมงานแสงทองยายดีใจกับแพรวซันจ้าลูก คุณพ่อนายห้างเป็นคนมีเมตตามากๆค่ะขอบคุณนายห้างมากๆช่วงนี้กระแสนายห้างมาแรงครับคนเรียกแต่นายห้างเยอะมากๆเลย <laughs> ฮะ ของแท้นายห้างใหญ่ใจสปอร์ตเออคุณพ่อนายห้างน่ารักมากๆขอบคุณนายห้างที่มีเมตตาต่อทีมแสงทองใครว่าน้องแพรวน้องซันไม่เหมาะสมกันเอาตาไปไว้ที่ไหนสวยหล่อมากๆใครบอกแพรวซัน หน้าไม่เหมือนกันอ่ะดูตรงนี้เลยเหมือนไหมครับ เวลายิ้มเนี่ย จะมีความจริงใจเหมือนกันนะ แล้วก็สังเกตเวลาเขา ได้สัมภาษณ์ตามสื่อต่างๆเนี่ยเขาจะมีโมเมนต์ที่เปล่งประกายนะครับในเรื่องของ การพูดการให้สัมภาษณ์สื่อ เราสังเกตจากโมเมนต์การเคลื่อนไหวรอยยิ้มของเขาเนี่ยเรารู้เลยว่าเขาเออเขาไม่ธรรมดาละเขาเป็นซูเปอร์สตาร์นะครับ เป็นหมอลำลิเก เนี่ยคือจุดที่ทำให้ทุกคนรักเขาตรงรอยยิ้ม เหมือนไม่เหมือนไม่สำคัญแต่สำคัญตรงที่ว่าเขามีความสุขกับการที่อยู่ด้วยกันหรือเปล่า ตรงนี้สำคัญนะครับ ไอ้ไม่เหมือนกันเนี่ยเดี๋ยวสักวันก็เหมือนกัน นะ คนที่เป็นแฟนกันที่ก็บอกว่าเอ้ยหน้าเหมือนกันเลยหน้าคล้ายกันเลยเนี่ยแหละเขาเรียกว่าเนื้อคู่ แต่ดูไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะไหลมารวมกันก็ได้ <laughs> นะเป็นธรรมดาเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะครับ อ่ะ ก็น่ารักกันไปนะครับสำหรับแพรวกับซัน สิ่งสำคัญที่สุดที่เราอยากให้ทุกคนเห็นเลยนี่ก็คือรูปภาพที่แอดดิวให้ดูนี่คือรูปของคนที่เข้ามาดูในงาน คนหรือมดอย่างที่บอก คือเยอะมากๆครับ เยอะจริงๆจะเยอะไปไหน ข้างนอกเป็นเหมือนกับที่ ตั้งร้านขายของเป็นแคมป์ แล้วก็มีคนเดินเข้ามาเพื่อเลือกซื้อของเข้ามาในงานนะครับ <coughs> แล้วก็เข้ามาถ่ายรูป ศิลปินที่รัก นะงานค่อนข้างใหญ่นะครับคนก็เยอะ คนเต็มไปหมดเลย ให้ความสนใจอย่างเนืองแน่นนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้แพรวกับซันด้วยนะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับมิตรแฟนเพลงที่เข้ามารับชมด้วยนะคนเยอะขนาดนี้ก็ต้อง เอ่อเชียร์กันหน่อยนะ cheer up กันหน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน แสงทองแล้วก็ทุกๆท่านด้วยที่เข้ามารับชมนะครับ เนี่ยเบียดกันก็อันตรายเหมือนกันสวมแมสก็ดีเหมือนกันนะสวมแมสก็ดีเหมือนกัน เห็นรูปแล้วแล้วก็แบบเออนะคนเขาก็ ไปในทิศทางเดียวกันคืออยากเห็นแพรวกับซันตัวจริง สุดท้ายก็ได้เห็นนะครับแล้วก็เข้ามาทุกคนก็กลับบ้านพร้อมรอยยิ้มนะครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนละกันเดี๋ยว เจอกันใน อี พี ต่อไปครับสวัสดีครับ